สวัสดีค่ะ มาพบกับเพจจอยต๋องตะลอนทัวร์กันนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดบางชันค่ะ นี่ สวยงามมากค่ะ อยู่พื้นที่คลองสามวา มีนบุรีค่ะ โบสถ์อยู่ทางขวาค่ะ นี่ บริเวณวัดเราก็จะจอดรถกันนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะว่า ด้านในจะสวยขนาดไหน และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางกลับจากวัดนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆวัดนะคะว่า บริเวณวัดมีอะไรบ้าง เรากำลังเดินทางไปดูในโบสถ์กันนะคะ เพื่อไปสักการะ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าโบสถ์อยู่ตรงไหน แต่เข้ามาก็จะเจอหลวงพ่อองค์ใหญ่ค่ะ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณค่ะ ด้านล่างก็มีคาถาให้บูชา อันนี้สถานที่ให้บูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่เราก็มีคนนำทางเรานะคะ มายังโบสถ์วิหาร
วัดนี้เปิด 24 ชั่วโมง
วัดนี้เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ ก่อนเข้าก็ต้องถอดรองเท้าค่ะ เราจะถอดรองเท้าก่อน ถ้าใครมาถวายสังฆทานก็จะเวลารับสังฆทานก็จะเป็น 8 โมงถึง 16 นาฬิกา เราก็จะมาขึ้นไปไหว้หลวงพ่อกันนะคะ นี่ นี่นะคะ ด้านในก็จะมีคนมาไหว้พระสวดมนต์กัน สวยงามมากค่ะ อันนี้เป็นบริเวณวัดนะคะ ก็จะมีของขายริมน้ำ มีให้อาหารปลาค่ะ นี่นะคะ ก็บรรยากาศก็ร่มเย็นดีนะคะ คนที่มาเย็นๆก็สามารถมาทำบุญได้นะคะ มาให้อาหารปลาก็แดดร่มดี มีที่จอดรถด้วย แล้วก็เรากำลังจะไปโซนด้านหลังกันนะคะ อ๋อ เราเจอแล้วค่ะ มีท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มีพระพิฆเนศค่ะ นี่กำลังเดินไป มีของตลอดหลอดทางก็จะมีของขาย นี่ มีวัตถุมงคลให้เช่านะคะ นี่นะคะ วัดบางชัน เดินมาถึงแล้วนะคะ ด้านหลังของวัดบางชันก็คือมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ สักการะ สวยงามมากค่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ท้าวกุมเวสประธานทรัพย์นะครับ เวสสุวรรณ มีพระพิฆเนศด้วยนะครับ แล้วก็มีพระพรหม ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ พระพรหม